จุ่งมาอยู่สุขสำบายต่อเต้าคุ้มเฒ่า อายุเจ้าจุ่งยืนยาวเตี้ยงเต้าตี้ข้าแต๊แลนาเจ้าเหย 32 ขวัญแห่งเจ้า มานี้เสี้ยงพร้อมแล้ว จุ่งปากั๋นมาตรงผ้าผ่อนยวงใหญ่ ผ้าโกไสลำมะยีเปผ้าวิเศษขาวใส มีตังผ้าด้ายผ้าไหมนวลผ้านุ่นผ้าทบอุ่นนุ่นนวลดี มีตังกัตตาลีและกุ้ยฮ้อยหวานจื้นจ้อยเจียงจีน ของกิ๋นลำมีทุกสิ่ง ของกิ๋นลำยิ่งมีนี้ทุกประก๋าน มีตังปลาตาลกล้วยฮ้อยหวานจื้นจ้อยหากลำดี มีตังมะม่วงสามปี๋ ม่วงพุม่วงแก้ว กั๋นมันสุกแล้วกิ๋นหากดูลำ มีตังหมากม่วงคำและม่วงไข่ แต่งเต้าสุกใหม่แต่งจริงแต่งลาย เขาก็ขงขวายเอาไว้ถ้า ขอหื้อมาเวยเวย อาจารีบเร็วปัน จุ่งมากิ๋นจิ๊นหมูมันและดีปิ้งจี่ 32 ขวัญแห่งเจ้าจุ่งวิดบีกิ๋นกั๋นเจ้าเอ๋ย กาติโยอุตตโม อันวิเศษอันก๋านเทศน์ยกรวันนี้นา เป๋นวันปวารณันล้ำเลิศประเสริฐกว่าวันและยามตังหลาย วันมิ่งก็มาหมดใส วันใต้ก็มาหมดปอด วันนี้เป๋นวันยอดพญาวัน ฝูงญาติกาลูกหลานต้านเต้าเขาก็ตกแต่งนาไว้นี่ มันก็มีตังลูกส้มข้าวหนมข้าวต้ม ลูกส้มของหวาน มีตังข้าวจานและข้าวแจ้ ปลาปิ้งและเป๋นตั๋ว มีตังข้าวหนมนัวใส่มะพร้าวห้าว ข้าวเจ้าลาวใส่น้ำมันหมู ข้าวหนมมีตู้ใส่น้ำอ้อยหวานจื้นจ้อยเอาใจ๋ 32 ขวัญแห่งเจ้าจุ่งมากิ๋นข้าวขาวใสงามจะจอนนึ่งสุกแล้วอ่อนกิ๋นหากดูลำ มีตังปูทาไก่ต้มตั๋วปี สมบัติเฮามีบ่ไร้ เงินคำกองบ่ไว้มากนักหนา มาก็มาเต๊อะนา มาก็มาเต๊อะเจ้า หื้อมาแต่เจ๊าเอ๋ยหนอ ยามวันเมื่อ 32 ขวัญแห่งเจ้าไปอยู่ป่าไม้ ก็บ่มีใผคนใดจับวิดจิ๊นใส่มือเบื้องขวา บ่มีใผจับวิดป๋าใส่มือเบื้องซ้าย แม่นว่า 32 ขวัญแห่งเจ้ากิ๋นข้าวอิ่มแล้ว จุ่งปากั๋นนั่งคุกเข่าไหว้ฟังธรรมก่อนเต๊อะนาเจ้าเอ๋ย เข้ามา พุทโธ เข้ามา ธัมโม เข้ามา สังโฆ เข้ามา จยตุ ภวัง จยมังคลัง พุทโธ พุทธัง รักษา ธัมโม ธัมมัง รักษา สังโฆ สังฆัง รักษา พุทโธ พุทธัง กัณหะ ธัมโม ธัมมัง กัณหะ สังโฆ สังฆัง กัณหะ 32 ขวัญของแม่อุ๊ยมาอยู่กับเนื้อกับตั๋วกับหัวกับคิงเสี้ยง ผูกเข้าผูกขวัญและบัดนี้ต๋นตั๋วผู้ข้าอันเป๋นหกข้าอาจ๋ารย์พร้อมตึงลูกตึงหลานก็จะได้ปี้เข้าเอาขวัญ ขออาราธนาเจิญ 32 ขวัญของแม่อุ๊ยนี่จุ่งมาสร้างมาหวยจะนะจะหนมไก่ต้มถุงน้ำหมากเมี่ยงบุหรี่ข้าวต้มขนมหื้อกิ๋นหื้อเต๋ม กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำหมากเมี่ยงบุหรี่ข้าวต้มขนมกิ๋นเต๋มแล้ว ก็ขอมาฮักษาเนื้อฮักษาตั๋วฮักษาหัวฮักษาคิง ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืน นี่ไปนาพยาอันใดตี้จะมาขำขาราวีก็ขอหื้อแคล้วคลาดปลอดภัยตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลีแด่เต๊อะ